สวัสดีครับ จงควบคุมความคิด เพราะความคิดจะควบคุมชีวิตเรานะครับ เราจะเป็นตามความเชื่อและความคิดของเราเสมอ ผมยกตัวอย่าง2กรณีนะครับ เอาคน2คนนะกัน คนที่ผมรู้จัก2คนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของความรวยและเรื่องสุขภาพนะครับ อย่างเรื่องความรวยเนี่ย คนหนึ่งนะครับ เขามีความเชื่อว่าเขาสามารถ รวยได้เป็นเศรษฐีได้ กับอีกคนหนึ่งนะครับ เขามีความเชื่อว่าเขาเกิดมาจนเขาก็จะจนนะครับ คนที่เชื่อว่าเขาสามารถรวยได้เป็นเศรษฐีได้ เขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ศึกษาเล่าเรียนขยันนะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา นะครับ แล้วก็เอาความรู้ไปต่อยอด แล้วก็ตั้งใจทำงาน ค่อยๆไต่เต้านะครับ สะสมเล็กผสมน้อย เพราะคิดว่าเขาต้องรวยได้ เขาค่อยเก็บเงินเก็บเงินนะครับ จนลงทุนกิจการนะครับ เปิดเป็นบริษัทนะครับ แล้วใช้ความรู้ ใช้เงินที่ได้มาเนี่ยเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ไปสอบ certificate สอบพวกนี้ใบประกาศนะครับ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็มาทำธุรกิจจนมีเงินทองร่ำรวยนะครับ ก็ยอมอดหลับนอนทุ่มเทขยัน แต่อีกคนหนึ่งคือเขาเชื่อว่า <coughs> เขาถูกกำหนดมาว่าเป็นคนจนนะครับเขาก็อยู่อย่างนั้นนะครับ เขาไม่เรียนรู้ไม่อะไรเลยนะครับ เป็นลูกจ้างเหมือนเดิมนะครับ หาเช้ากินค่ำเหมือนเดิมจนไปนะครับ ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ <coughs> ยกตัวอย่างอย่างเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพประกันสุขภาพ บางคนคิดว่าตัวเองอายุเยอะขึ้น ต้องเป็นคนแก่นะครับ ต้องเจ็บป่วยนะครับ คนหนึ่งก็ปล่อยตัวเองแก่นะครับ ไม่ดูแลตัวเองนะครับ กิน ไม่เรียกว่ากินเยอะไม่ออกกำลังกายนะครับ ไม่พักผ่อนใช้ชีวิตแบบ ไม่มีคุณค่าแต่คนหนึ่งเขาคิดว่าเขาอายุเยอะขึ้น เขาต้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ เขาก็จะออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายนี่สำคัญมาก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอไม่นอนดึกนะครับ แล้วก็ทำจิตใจให้แจ่มใส ดูแลตัวเองนะครับโดยสุขภาพเห็นไหมครับ พอเรามีความคิดอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องไปหาความรู้เข้ามาเพื่อทำให้ความคิดนั้นเป็นจริง เพราะฉะนั้นจงระวังความคิดนะครับ ความคิดความเชื่อจะนำพาไปตามนั้นจริงๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คงได้ความรู้นะครับ เราคิดอย่างไรเชื่ออย่างไร นะครับ ก็คือตัวเราเอง อย่างผมเนี่ย บางวันเนี่ยผมคิดเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ แต่พอก็เปลี่ยนความคิดไปทางที่ดีนะครับ สิ่งดีๆมันก็จะตามมาตามนั้นนะครับ โอเคครับ พบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โจดอย Training Center นะครับ วันนี้ผมก็มีสอน CompTIA Security Plus นะครับ โอเคครับ โชคดีครับทุกคน